เหตุการณ์สะเทือนขวัญอุกอาจที่เกิดขึ้นภายในวัดป่าปฏิบัติธรรมชื่อดังจนกระทบกระเทือนจิตใจพุทธศาสนิกชนที่ได้รับรู้ข่าวข่าวไปทั่วได้รับการเปิดเผยเมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยร้อยตำรวจเอกกฤษดาแก้วจันดีร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีได้รับแจ้งเหตุฆาตกรรมภายในกุฏนักปฏิบัติธรรมในวัดป่าอรัญญวาสีถนนวารินชำราบเดชอุดมเยื้องกับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบแล้วออกไปสอบสวนร่วมกับพันตำรวจเอกวิวัฒน์ชาญพนาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอวารินชำราบร้อยตำรวจเอกเสวกโพลทันรองสารวัตรสืบสวนและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายนาย เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบว่าเป็นกุฏของแม่ชีอยู่ในบริเวณวัดเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจในห้องพักถึงกับต้องตกตะลึงเนื่องจากพบศพเปลือยของแม่ชีน้อยหรือนางสาวอุบลรัตน์สันสวัสดิ์อายุ สี่สิบสี่ ปีสภาพถูกแทงร่างพรุนนับสิบแผลเสียชีวิตในลักษณะตะแคงไม่มีผ้าปิดกายแม้แต่ผืนเดียวที่พื้นห้องนองไปด้วยเลือดซึ่งบางส่วนก็แห้งกรังไปแล้วข้าวของในห้องถูกรื้อค้นกระจุยกระจายมีร่องรอยการต่อสู้รวมทั้งมีรอยเท้าซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นรอยเท้าของคนร้ายเปื้อนเลือดเดินลงจากกุฏิที่เกิดเหตุโดยไม่มีการเช็ดทำความสะอาดแต่อย่างใด เรื่องราวตำนานคดีดัง สึกหลวงพ่อดังฆ่าเปลือยแม่ชีจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง จากการสอบปากคำในที่เกิดเหตุจึงทราบความเป็นมาของผู้เสียชีวิตหรือแม่ชีน้อยหรือนางสาวอุบลรัตน์ว่ามีบ้านเดิมอยู่ถนนสถิตวิมานการอำเภอวารินชำราบบิดามารดาเป็นเศรษฐีมีกิจการค้าหลายอย่างแต่เนื่องจากนางสาวอุบลรัตน์มีอาการทางสมองเล็กน้อยจึงถูกนำตัวมาฝากให้ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดป่าอรัญญวาสีนานกว่าสิบปีแล้วแต่นางสาวอุบลรัตน์ไม่ได้ปลงผมบวชเหมือนแม่ชีทั่วไปเพียงแต่นุ่งขาวห่มขาวเท่านั้น ในเวลาต่อมานั้นก็มีนายสมปองพวงพกาอายุประมาณสี่สิบปีบ้านอยู่ที่บ้านถาดอำเภอวารินชำราบได้เข้ามาพัวพันมีความสนิทสนมกับแม่ชีน้อยบางครั้งมีการออกไปทำธุระนอกวัดด้วยกันถึง สี่ห้า วันและความสัมพันธ์ดังกล่าวนี้ก็รู้ไปถึงหูของภรรยานายสมปองจนเกิดความหึงหวงถึงขั้นเดินทางมาต่อว่าแม่ชีน้อยที่วัดระยะแรกนั้นมีการขอร้องให้เลิกติดต่อสนิทสนมกันแต่นายสมปองก็ยังคงดื้อดึงไปมาหาสู่กับแม่ชีน้อยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นภรรยานายสมปองก็โกรธอีกเข้าวัดมาด่าทอแม่ชีน้อยและเคยกล่าวคำขู่อาฆาตไว้ด้วย จากการสอบปากคำพระภิกษุบางรูปในวัดทราบว่าเมื่อเวลาสามนาฬิกาก่อนที่จะพบศพแม่ชีน้อยนั้นได้ยินเสียงสุนัขเห่ากันกล่าวเกลียวแต่ไม่มีใครสนใจกระทั่งรุ่งเช้าบรรดาชาวบ้านที่ไปทำบุญมีความคุ้นเคยกันดีแต่กลับไม่เห็นแม่ชีน้อยลงจากกุฏิที่พักจึงพากันเข้ามาเรียกก็พบแม่ชีน้อยเป็นศพถูกแทงสิ้นชีวิตอย่างน่าสังเวช หลังจากเจ้าหน้าที่สอบสวนแล้วจึงดำเนินการไปขอหมายค้นจากศาลเพื่อจะไปตรวจค้นบ้านนายสมปองกับภรรยาว่ามีร่องรอยพิรุธเกี่ยวกับฆาตกรรมแม่ชีน้อยนี่หรือไม่ก่อนจะนำศพแม่ชีน้อยส่งชันสูตรหาร่องรอยการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนี้ยังมีญาติของแม่ชีน้อยยืนยันว่าแม่ชีน้อยนั้นมีเงินสดอยู่ประมาณ ห้าแสน บาทที่เพิ่งจะไปเบิกมาเพื่อทำการก่อสร้างหอพักในที่ดินเช่าของวัดป่าอรัญญวาสีเพื่อจะให้นักศึกษาเช่าพักและคนอื่นไม่มีใครรู้เรื่องเงินนี้นอกจากคนใกล้ชิดเท่านั้น หลังผ่านเหตุการณ์สะเทือนขวัญจิตใจพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศมาได้หลายวันหลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับผลพิสูจน์หลักฐานของคนร้ายใจทมิฬรายนี้เวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พันตำรวจเอกวิวัฒน์ชาญพนาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอวารินชำราบได้เสนอหมายจับตัวผู้ต้องหาในคดีนี้ซึ่งก็สร้างความตกตะลึงพรึงเพลิดให้แก่ผู้รับรู้ทั่วไปโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนโดยหมายจับที่ส่งไปให้นายทรงศักดิ์สาธุภาคในอำเภอวารินชำราบเซ็นอนุมัติคือหมายจับพระเที่ยงโชติธัมโมอายุ หกสิบหก ปีเจ้าอาวาสวัดป่าอรัญญวาสีตามหลักฐานรอยมือและรอยเท้าของพระเที่ยงที่เก็บได้ในกุฏิที่เกิดเหตุเมื่อนายทรงศักดิ์ในอำเภอวารินชำราบรับทราบจึงเซ็นชื่ออนุมัติให้ดำเนินคดีตามข้อกล่าวหาทันที แต่อย่างไรก็ตามการจะดำเนินคดีกับพระเที่ยงเจ้าอาวาสวัดป่าอรัญญวาสีนั้นต้องประสบอุปสรรคเป็นอย่างยิ่งเมื่อพลตำรวจตรีบำรุงสุขพานิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วกลับมีคำสั่งให้ชะลอการจับกุมพระเที่ยงไว้ก่อนจากนั้นพลตำรวจตรีบำรุงก็ขอเวลาไปหารือกับนายชาติสง่าโมลีชาติผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีในวันเดียวกันแต่กว่าจะตกลงกันได้ก็เป็นเวลาเย็นมากแล้วเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับอนุมัติให้เดินทางเข้าไปในวัดป่าอรัญญวาสีเพื่อจะจับกุมตัวพระเที่ยงในเวลาสองทุ่มก็ถูกขัดขวางจากกลุ่มลูกศิษย์ซึ่งรับทราบข่าวแล้วล่วงหน้ามานั่งเฝ้ากันอยู่เต็มกุฏและอีกส่วนหนึ่งก็ยังเป็นแม่ชีนุ่งขาวห่มขาวนั่งขวางทางอยู่หน้าบันไดนอกจากนั้นยังมีทนายความอีกสองนายที่มาคอยให้คำปรึกษาทางกฎหมายอยู่ด้วย ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปเผชิญหน้ากับลูกศิษย์ของพระเที่ยงและพวกแม่ชีอยู่นั้นพันตำรวจโทกิติศักดิ์กมณีรองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอวารินชำราบพันตำรวจโทพิจิตรตันติเศษหัวหน้าชุดเฉพาะกิจกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีได้เปิดฉากเจรจาขอจับกลุ่มพระเที่ยงโดยมีการโต้เถียงไปมากับกลุ่มญาติโยมอย่างเคร่งเครียดและทางทนายความกับญาติโยมนั้นมีความเห็นว่าไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะมีการจับกุมพระระดับเจ้าอาวาสวัดป่าอรัญญวาสีในที่นี้ในยามค่ำคืนโดยอ้างว่าจะขอเข้ามอบตัวในตอนเช้า แต่ตำรวจเกรงว่าช่วงเช้าก็อาจมีญาติโยมขัดขวางการจับกุมอีกเลยไม่สามารถตกลงกันได้จนเวลาล่วงไป ยี่สิบสองนาฬิกาญาติโยมที่รู้ข่าวทีหลังต่างพากันเดินทางมาล้อมกุฏิไว้มากขึ้นอีกกำลังตำรวจซึ่งมีน้อยกว่าเกรงเหตุการณ์จะเลวร้ายจึงสั่งให้ถอนกำลังกันกลับโดยมีการฝากบอกไปถึงพระเที่ยงให้เข้ามอบตัวในวันรุ่งขึ้นซึ่งเสียงของญาติโยมนั้นส่วนหนึ่งไม่ยินยอมให้มอบตัวและยังมีญาติโยมอีกส่วนหนึ่งที่ก็ต้องการพิสูจน์ให้รู้แจ้งเห็นจริงกันไปจึงคาดว่าในวันรุ่งขึ้นน่าจะมีการเผชิญหน้ากันทั้งสองฝ่าย หลังผ่านเหตุการณ์ที่สั่นคลอนศรัทธาพุทธศาสนิกชนข้ามคืน เวลา สิบนาฬิกา หก มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ฆราวาสกลุ่มใหญ่พร้อมด้วยพระภิกษุจำนวนหนึ่งได้ช่วยกันนำตัวพระอาจารย์เที่ยง โชติธัมโมเจ้าอาวาสวัดป่าอรัญญวาสีเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอวารินชำราบหลังจากพระอาจารย์เที่ยงมีการเทศนาสั่งสอนญาติโยมเป็นครั้งสุดท้ายในช่วงเช้าโดยการติดต่อขอมอบตัวนั้นได้ติดต่อกับพันตำรวจเอกวิวัฒน์ชาญพนาผู้กำกับการซึ่งก็ได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบต่อมานายชาติสง่าโมรีชาติผู้ว่าราชการจังหวัดพลตำรวจตรีบำรุงสุขพานิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีและรองผู้บังคับการทั้งหมดพร้อมด้วยนายวิเศษภูมิชัยศึกษาธิการจังหวัดได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอวารินชำราบ หลังจากสอบถามความสมัครใจและอธิบายเหตุผลรวมถึงหลักฐานต่างๆแก่พระผู้ใหญ่ที่เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอวารินชำราบจนหายข้องใจกันแล้วจึงได้มีการนำตัวพระอาจารย์เที่ยงไปลาสิกขาที่วัดวารินทรารามโดยมีพระครูวารินธรรมรัตน์เจ้าคณะอำเภอวารินชำราบเป็นประธานและพระครูอุดมธรรมกิจรองเจ้าคณะอำเภอเป็นผู้ดำเนินการศึกท่ามกลางญาติโยมผู้ศรัทธาที่หลั่งน้ำตาเสียดายสมณเพศของพระอาจารย์เที่ยง หลังสิกขาลาเพศกลายเป็นนายเที่ยงอำคากูลเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจร่างกายนายเที่ยงพบรอยข่วนลึกที่หน้าอกสามรอยซึ่งอาจจะเกิดจากการต่อสู้แต่นายเที่ยงให้การปฏิเสธทุกข้อหาก่อนที่เจ้าหน้าที่จะคุมตัวเข้าห้องขังนายเที่ยงได้หันมากล่าวแก่ญาติโยมที่ติดตามมาว่ากำลังจะพ้นทุกข์แล้วก่อนที่จะก้าวผ่านลูกกรงเหล็กสูญสิ้นอิสรภาพเพื่อชดใช้กรรม โดยนายชาติสง่าโมลีชาติผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหลักฐานเชื่อถือได้ว่าผู้ถูกกล่าวหามีการกระทำความผิดจริงจึงได้รายงานให้ทราบและขออนุมัติจับกลุ่มส่วนจะผิดหรือไม่อยู่ที่ศาลเป็นผู้พิจารณา ตามแนวทางการสืบสวนเจ้าหน้าที่พบว่านายเที่ยงหรือพระอาจารย์เที่ยงพระวิปัสสนาชื่อดังกับนางอุบลรัตน์รอบมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมานานแล้วโดยนายเที่ยงจะนำเงินรายได้ของวัดจำนวนมหาศาลที่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคให้ไปทุ่มเทปรนเปรอให้กับนางอุบลรัตน์อย่างมากมายต่อเนื่องมาโดยตลอดโดยกุฏิที่พักของทั้งสองคนนั้นอยู่ห่างกันเพียงเล็กน้อยหลังเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ทั้งวัดจะปิดไฟก็มักจะมีการไปมาหาสู่กันนอกจากนั้นในบางครั้งแม่ชีอุบลรัตน์ยังแสดงอาการเกลี้ยกล่อมจนเกินงามต่อพระอาจารย์เที่ยงผู้ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสอีกด้วย กระทั่งต่อมานายสมปองหนุ่มชาวบ้านใกล้เคียงกับวัดซึ่งไปมาหาสู่นางอุบลรัตน์เหมือนคนอื่นแต่ความเพียรพยายามเอาใจใส่ทำให้ได้ใกล้ชิดสนิทสนมจนรู้กันไปทั่วบางครั้งก็หายออกจากวัดไปด้วยกันหลายวันสร้างความไม่พอใจให้แก่พระอาจารย์เที่ยงหรือนายเที่ยงอดีตเจ้าอาวาสวัยดึกที่เห็นคู่สาวใหญ่เสน่ห์แรงที่ตัวเองทุ่มเทเงินทองให้ไปใกล้ชิดกับผู้อื่นจึงเป็นต้นเหตุของฆาตกรรมสยองขวัญสะเทือนใจชาวพุทธ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจค้นกุฏของนายเที่ยงสมัยเป็นเจ้าอาวาสพบเงินสดจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทซ่อนอยู่ในห้องนอนลับที่ซอยอยู่ด้านหลังกุฏซึ่งทำไว้อย่างมิดชิดเหตุสะเทือนขวัญกลางวัดป่าอรัญญวาสีซึ่งสร้างความโศกสลดแก่พุทธศาสนิกชนทั่วไปนั้นยังนำพามาสู่ความสะเทือนใจและตกใจของผู้คนที่ได้รับรู้เนื่องจากวัดป่าอรัญญวาสีนั้นต้องนับได้ว่าเป็นวัดสาขาลำดับที่หนึ่งของวัดหนองป่าพงโดยประวัติวัดป่าอรัญญวาสีนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่ชาวบ้านบัวบ้านเก่าน้อยตลอดจนบ้านสีไข่ได้พากันฟังธรรมจากพระคุณหลวงพ่อชาที่วัดหนองป่าพงจึงพากันกราบนิมนต์ท่านให้มาโปรดญาติโยมทางบ้านนี้บ้าง ในปี สองพันห้าร้อย พระเดชพระคุณหลวงพ่อชาจึงได้มาอยู่ที่ป่าช้าบ้านเก่าน้อยซึ่งเป็นป่าไม้เบญจพรรณก่อนเข้าพรรษาท่านก็กลับไปอยู่หนองป่าพงอีกครั้งกระทั่งต่อมาในปี สองพันห้าร้อยเอ็ด ชาวบ้านเก่าน้อยจึงได้ไปกราบนิมนต์หลวงพ่อชาอีกก่อนจะช่วยกันปลูกกุฏเล็กๆพอคุ้มฟ้าคุ้มฝนถวายท่านท่านก็เมตตาอยู่จำพรรษาสั่งสอนปฏิบัติธรรมแก่ญาติโยมก่อนที่ออกพรรษาท่านก็กลับวัดหนองป่าพงโดยสั่งการให้พระอาจารย์เที่ยงโชติธัมโมอยู่อบรมสั่งสอนพระเณรที่บ้านเก่าน้อยแทนต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสอง พระเดชพระคุณหลวงพ่อชาจึงถามพระอาจารย์เที่ยงว่าพรรษานี้ไปจำพรรษาบ้านเก่าน้อยไหมพระอาจารย์เที่ยงอยากท่องเที่ยวจึงกลับปฏิเสธว่าอยากไปธุดงค์อยู่แต่พระคุณหลวงพ่อชาบอกว่าไม่ต้องไปดอกผมจะไปเองเที่ยงอยู่ดูแลพระเณรที่นี่จนเวลาล่วงเข้าพรรษาพอดีพระคุณท่านจึงให้พระอาจารย์เที่ยงประจำพรรษาที่ป่าช้าบ้านเก่าน้อยพระอาจารย์เที่ยงก็ปฏิบัติตามภาระที่ได้รับมอบหมายอย่างมีเมตตาธรรมสั่งสอนนำอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมปฏิบัติธรรมจนออกพรรษาก่อนที่จะกลับไปยังสำนักวัดหนองป่าพงท่านได้เห็นว่าป่าช้าแห่งนี้เป็นป่าไม้เบญจพรรณร่มรื่นสงบพอสมควรเหมาะแก่การเป็นสถานที่เจริญวิปัสสนาพระอาจารย์เที่ยงจึงขนานนามสถานที่นี้ว่าวัดป่าอรัญญวาสี และพระอาจารย์เที่ยงโชติธัมโมก็พัฒนาวัดป่าอรัญญวาสีจนกลายเป็นวัดสาขาอันดับที่หนึ่งของวัดหนองป่าพงที่เจริญรุดหน้ามีญาติโยมศรัทธาเป็นอย่างมากผู้คนหลั่งไหลเข้ามาปฏิบัติธรรมกันไม่ขาดสายกระทั่งเกิดเหตุไม่คาดฝันดังฟ้าผ่ากลางใจพุทธศาสนิกชนผู้ให้ความศรัทธาในครั้งนี้นั่นเองหลังเหตุสะเทือนใจชาวพุทธได้สามปีในปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม คุณพ่อเร่นามสินได้บริจาคที่ดินจำนวน สามสิบเจ็ด ไร่สองงานให้กับวัดป่าอรัญญวาสีก่อนจะมีการขออนุญาตสร้างขอตั้งวัดได้รับอนุญาตประกาศตั้งเป็นวัดขึ้นในพระพุทธศาสนามีนามว่าวัดเก่าน้อยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พระอธิการสำเริงทิตยาโนจึงได้รับตราตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รวมทั้งได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และได้พัฒนากลับมาเป็นหลักชัยที่พึ่งทางใจของเราพุทธศาสนิกชนได้ดังเดิมในทุกวันนี้ กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องเล่าอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel